สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำพยัญชนะที่ผสมด้วยสระอากันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปฝึกอ่านพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ ก อา กา เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ก อา กา เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ยอ อา ยา อีกครั้งค่ะ ยอ อา ยา เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามนะคะ ยาก็หมายถึงยาที่เรารับประทานเวลาที่เราไม่สบายค่ะ คำต่อไปนะคะ ขอ อา ขา อีกครั้งค่ะ ขอ อา ขา เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ คำต่อไปนะคะ ตอ อา ตา ตอ อา ตา เด็กๆอย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ ตา คำว่าตาก็หมายถึงคุณตาที่เป็นคน แล้วก็ดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ งอ อา งา อีกครั้งค่ะ งอ อา งา เก่งมากค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะ คำว่างานะคะ งาก็หมายถึงงาของช้าง และก็งาที่เป็นเมล็ดสีดำๆค่ะ นอ อา นา อีกครั้งค่ะ นอ อา นา เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ทอ อา ทา อีกครั้งค่ะ ทอ อา ทา เก่งมากค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะ ทา ก็หมายถึงการทาสีนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ คุณครูจะอ่านหนึ่งครั้ง ให้เด็กๆออกเสียงตามให้ถูกต้องด้วยนะคะ กา ยา ขา ตา งา นา ทา เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาฝึกอ่านคำสระอา สองพยางค์ อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมเลยนะคะ สอ อา สา ลอ อา ลา สา ลา อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอ อา สา ลอ อา ลา สา ลา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ มอ อา มา หอ อา หา มา หา อีกครั้งค่ะ มอ อา มา หอ อา หา มา หา เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะ สุดยอดมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทา ยา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทายา เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ รอ อา รา คอ อา คา ราคา อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอ อา รา คอ อา คา ราคา เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้ลองออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ คำสองพยางค์ที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งครั้ง แล้วออกเสียงตามให้ถูกต้องด้วยนะคะ สาลา ทายา ราคา มาหา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทบทวนการอ่านสระอา ทั้งแบบหนึ่งพยางค์และแบบสองพยางค์ค่ะ กา ยา ขา ตา งา นา ทา ศาลา ทายา ราคา มาหา เก่งมากๆค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านและทบทวนกันนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านและทบทวนตามคลิปวิดีโอนี้ได้บ่อยๆ ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ สำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีค่ะ